กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 4 นะคะ ช่วงสุดท้ายของรายการหมอบ้านหมอครัวของเราแล้วค่ะ
พร้อมกับชีสที่ผมหั่นไว้ครับ
ไม่ใช่ละ
นั่น แหละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับอย่างที่รับปากกันไว้นะครับจะต้องพบกับนายแพทย์ธเนศอมรพิทักษ์กุลครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อาหารหน้าร้อน ทำยังไง
อ่า
ต้องสุกไหมหรืออย่างไรเดี๋ยวไปฟังคุณหมอแบงค์ครับคุณหมอแบงค์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับน้องสาวหลี สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนายแพทย์ธเนศ อมรพิทักษ์กุลจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักถึงสุขลักษณะในการรับประทานอาหารที่ถูกต้องกันนะครับ หน้าร้อนบ้านเราที่ดูจะร้อนขึ้นทุกๆปี ส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ เช่นเป็นลมอาหารเป็นพิษท้องร่วงท้องเสียเป็นต้น เพราะอากาศที่ร้อนเหมาะต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคอย่างมาก โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียที่มีโอกาสจะเกิดการระบาดของโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ จึงขอให้ระมัดระวังความสะอาดของอาหารและน้ำดื่มเป็นพิเศษ ขอให้ยึดหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันง่ายๆได้แก่ 1. กินร้อน โดยรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและปรุงเสร็จใหม่ๆ หากเป็นอาหารข้ามมื้อให้อุ่นให้ร้อนหรือเดือดก่อน 2. ใช้ช้อนกลางตักอาหารขณะกินอาหารร่วมวงกับผู้อื่น และข้อที่ 3 หรือข้อสุดท้ายก็คือให้ฟอกสบู่ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร และภายหลังการใช้ห้องน้ำ รวมถึงก่อนเตรียมนมให้เด็กทุกครั้ง และสำหรับการป้องกันโรคในฤดูร้อน ข้อแรกให้เฝ้าระวังโรคในพื้นที่ครับ หากพบมีผู้ป่วยเกิดขึ้นให้รีบดำเนินการสอบสวน ควบคุมป้องกันไม่ให้โรคแพร่ระบาดทันที มาตรการต่อไปคือให้ควบคุมดูแลมาตรฐานน้ำประปา โรงงานผลิตน้ำดื่มบรรจุขวด ทั้งตัวคุณผู้ชมเองก็ควรระมัดระวังให้อาหารสะอาดปลอดภัยด้วยอยู่เสมอ ไม่ปรุงอาหารทิ้งไว้เป็นเวลานานก่อนนำไปให้ผู้บริโภค โดยเฉพาะอาหารประเภทที่มีกะทิเป็นส่วนประกอบจะเสียง่ายกว่าปกติ อาหารประเภทยำลาบต้องปรุงให้สุก เนื่องจากอากาศร้อนจะทำให้อาหารบูดเสียง่าย ผู้ปรุงอาหารต้องรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลให้ดี แต่งกายสะอาดรวบผมล้างมือก่อนปรุงและหลังประกอบอาหารทุกครั้ง โดยเฉพาะต้องล้างมือทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำ ส่วนผู้เดินทางท่องเที่ยวหรือผู้บริโภคอาหารนั้น ถ้าจะแวะรับประทานอาหารขอให้เลือกร้านที่มั่นใจว่าสะอาดหรือมีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัย สำหรับน้ำดื่มหรือน้ำแข็งควรมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพจากอย. 10 เมนูอาหารที่เสี่ยงอันตรายต่อการเกิดโรคในหน้าร้อนก็ประกอบไปด้วยเมนูแรก ลาบก้อยดิบ เช่นลาบหมูก้อยปลาดิบ เมนูที่ 2 ยำกุ้งเต้น เมนูที่ 3 ยำหอยแครง เมนูที่ 4 ข้าวผัดโรยเนื้อปู โดยเฉพาะกรณีที่ทำในปริมาณมาก เช่น เป็นกล่องอาหารแจก เมนูที่ 5 อาหารขนมที่ราดด้วยกะทิสด เมนูที่ 6 ขนมจีน เมนูที่ 7 ข้าวมันไก่ เมนูที่ 8 ส้มตำ เมนูที่ 9 สลัดผัก และเมนูที่ 10 คือน้ำแข็งนั่นเอง ส่วนอาหารปิ้งย่างที่นิยมรับประทานกันเช่นหมูกระทะกุ้งกระทะ ช่วงหน้าร้อนนี้ขอให้ใจเย็นๆเวลาปิ้ง ควรปิ้งให้สุกจะได้ปลอดภัยจากอาหารเป็นพิษ ระยะนี้เน้นรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆเท่านั้น ส่วนอาหารถุงอาหารกล่องอาหารห่อ ต้องรับประทานภายใน 4 ชั่วโมงหลังปรุงสุก อาหารกระป๋องไม่จะปลอดภัยก็ต้องดูวันหมดอายุ อาหารค้างคืนต้องอุ่นทำให้สุกก่อนรับประทานทุกครั้ง อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือ สำหรับวันนี้ผมนายแพทย์ธเนศ อมรวิทยากูล ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะหมอแบงค์มากๆเลยนะคะที่วันนี้มาแนะนำให้ความรู้กับพวกเราสองคนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณประโยชน์ดีๆอย่างนี้นะครับเริ่มสนุกกับรายการอย่างนี้อ๋อลืมบอกไปเราเกือบจะเลยไม่ร่วมสนุกกับรายการไปแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่
ต้องขาดไม่ได้ครับสำหรับสัปดาห์นี้ของหมอบ้านหมอครัวครับ
ค่ะ
แน่นอนครับชุด Miracle Blade นะครับ
อ๋อ
World Class Knife Set เนี่ยนะครับ
คือว่าวันนี้เรามีแจกให้ฟรีหนึ่งชุด
จะเป็นของท่านเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ1ชุดนะครับมูลค่า 1,990 บาทเนี่ยแจกฟรี
ค่ะ ตอนแรกเราจะแบบว่าเอาเป็นของเราไงไม่บอกไม่มีทางใช่ไหม
ไม่มีทาง ไม่มีทางครับและแถมนะฮะแจกฟรี13ชิ้นแล้วบวกอีกหนึ่งด้วยนะ
อ่ะ ค่ะ
ให้ไปเลยครับทั้งเซตเลยโอ้โหทีวีไดเรกใจดีใจปั้มด้วยนะครับอ่ะเพียงแค่ตอบคำถามมาครับคำถามมีอยู่ว่า
อ่า อ่า ใช่คำถามของเรานะคะง่ายๆเลยนะคะ
สัปดาห์นี้ครับ
ชุดมีดอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะมีทั้งหมดกี่ชิ้น
โอ้โห
โอ้โหเมื่อกี้พี่เอบอกไปแล้วบอกหลาย
กี่ชิ้น
ใช่มีทั้งหมดกี่ชิ้น
เอางี้นะครับท่านผู้ชมกี่ชิ้นเนี่ยเอาไปว่าไม่ต้องนับโรโตพิว
ใช่
เอาเฉพาะชุดมาตรฐานของนี่เลยครับ Miracle Blade เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
Knife Set เนี่ยนะครับมีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
ชุดมีดเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
แหมตรงกับปีพศนี้พอดีเลยนะครับนะครับท่านผู้ชมรีบด่วนนะครับส่งมาครับคำตอบครับที่
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ SMS ของเรานะคะ 0891295065 นะคะ
หรือที่ www.facebook.com/hfdirect ครับ
ค่ะต้องรีบๆกันหน่อยนะคะเพราะว่าเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ
ข้างหน้านี้เลยนะครับ หนึ่งท่านเท่านั้นครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ท่านที่คิดว่าไม่อยากตอบคำถาม
อ๋อไม่อยากตอบคำถามล่ะ
อยากได้เร็วเลย
ใช่
นะฮะเพียง 1,990 บาทครับกับ Miracle Blade Knife Set ชุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
1,990 บาทพร้อมที่ขูดอาหารโรโตพิวครับมูลค่า
ค่ะก็สามารถ
290 บาทเอาไปเลยครับโทรมาแค่นั้นเองครับที่
ค่ะ ค่ะ 026660018 นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับ
026660018 ค่ะ
รีบหน่อยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะตอบคำถามเข้ามาแต่สำหรับผู้ที่ท่านจะซื้อไม่ต้องรอ
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดแบบว่าจะซื้อเลยไม่ต้องรอก็โทรเข้ามาเลย
เด็ดขาดเลยครับ
ใช่
ท่านจะเอาไปลองอย่างที่บ้านก็ได้
แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะได้ไปฟรีๆอะไรอย่างนี้อ่ะส่ง SMS เข้ามา
นะครับได้เลยนะครับและท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นวัตกรรมเหล่านี้นะครับ
ใช่
นับวันนะครับมันจะต้องไปเรื่อยๆนะครับต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆผมยืนยันครับว่ารายการหมอบ้านหมอครัวนะครับเราจะหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนนะครับเรื่องของความสะดวกหรือเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านผู้ชมนะครับยังคิดไม่ถึงและยังหาไม่เจอนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะหรือว่าข้างนอกบ้าน ค่ะ ใช่
อย่าลืมครับติดตามชมรายการหมอบ้านหมอครัวทุกวันจันทร์ครับ 4 โมงเย็นเป็นประจำทางช่องนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
นะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับน้องสลีคงต้องขออนุญาตเก็บมีดนะครับ
ต้องเก็บก่อนใช่ไหมคะ
เซตพิเศษของผมเนี่ยครับ
ค่ะ
Miracle Blade World Class Knife Set ชุดนี้นะครับ
อ้าวไหนพี่เอ๋บอกว่าจะให้สาหลีเป็นของพี่เอ๋ได้ไงล่ะ
ขออนุญาตนะครับเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมที่โทรมาตอบคำถามกับเราก่อนนะครับ
ก็ได้ค่ะโอเคเลย
นะ สำหรับวันนี้หมดเวลาหมดแล้วครับหมอบ้านหมอครัวจะกลับพบกับท่านใหม่นะครับทุกวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
4 โมงเย็นครับวันนี้ผมกับน้องสลีลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ